สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้พี่โยก็เออหลังจากที่เราทำคลิปรีวิวการแต่งหน้าสไตล์แบบว่าแบลๆใสๆอย่างนี้แบบชมพูอย่างนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่โยก็มาทานข้าวนะคะ วันนี้ก็อยากมาเออเขาเรียกว่าอะไรนะชวนชิมอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปชวนชิมพี่โยจะลงตอนกลางคืนนะคะ กับวันนี้ไม่ได้มากับพี่ตุ้ยแต่มากับพี่โอปอโซนะคะเรามาทานข้าวกันที่ไหนนะจะถามพี่โอปอนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สุขุมวิทซอย สามสิบเก้า ค่ะ เป็นร้านอยู่ในโครงการเมเนอร์นะคะ ชื่อว่าร้านบังคาระราเมนค่ะ เป็นร้านที่เป็น original จริงๆนะคะ ทั้งคนญี่ปุ่นและคนไทยแบบชอบมากินกันมากนะคะ ดูจากบรรยากาศข้างๆนะนะคะโต๊ะข้างๆได้
อ๋อ นะครับบรรยากาศในร้านเขาจะเป็นอย่างนี้นะ อ่า มีคนหล่อโต๊ะนู้นนะเสื้อขาวๆอ่ะ
แนะนำให้กินราเมนนะคะ ไม่ใช่ผู้ชาย
<laughs> โอเค
นะคะ ร้านนี้แนะนำเลยค่ะอยากกินราเมนแบบ
อ่ะ ของของปอทานอะไรคะ
เป็นเป็นชาชู หมูชาชูนะคะ แล้วก็เป็นหมูตุ๋นด้วยนะคะ เหมือนพี่โยค่ะ เราสั่งเหมือนกันเลยทั้งสองชาม
นี่ของพี่โยอันนี้นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็สั่งเป็นท็อปปิ้งเป็นเป็นหมูชาชูแล้วก็เป็นไก่
ใช่ ไก่คาราโอเกะเฮ้ยไก่คาราเกะ
ไก่ไก่คาราเกะเนาะ
คาราเกะค่ะ แล้วก็ปอเปี๊ยะกุ้ง
แล้ว บะเปียกุ้งนะคะ
น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปกระดูกนะคะ
น้ำซุปกระดูกเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ เออ นะคะอันนี้เลยนะ พี่โยจะชิมให้ดู จะบอกว่า โอ๊ยร้อน <laughs> อาย จะบอกว่าใครที่ชอบทานราเมนนะพี่โอขอแนะนำเลยนะร้านนี้คือแบบเป๊ะมากชื่อร้านว่า
บังคาระ
บังคละนะคะอยู่ที่สุขุมวิทซอยสามสิบเก้าแต่ว่าพี่เราดูเนี่ยจากในรีวิวในพันทิปใช่ป่ะรีวิวจากในพันทิปนะคะเขาบอกกันมาว่ามันอร่อยนะครับ อ๋อ อ๋อ อร่อยมากแต่อร่อยอ่ะเนี่ยแล้วมัน
คืออยากได้รสชาติแบบ original ต้องร้านนี้นะคะ
อ่ะปอสนชิมให้น้องเขาดูหน่อย
วิธีการกินราเมนแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ต้องไม่ต้องเกรงใจข้างโต๊ะนะคะ เสียงดังแสดงว่าครอบครัวจะดีใจมากแสดงว่าอร่อยมาก เสียงยิ่งดังยิ่งดีค่ะ อย่างเช่นอย่างนี้ค่ะ
นั่งเหมือนกระสืออ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่เอาชิมให้ดูอันนี้เป็นน้ำข้นของเขานะคะเห็นไหมหอม อร่อย อืม เห็นไหมนุ่มหล่อผ่านไปเมื่อกี้อู้อู้อู้โอเควันนี้ชวนชิมเพียงเท่านี้นะคะพี่โอไปก่อนขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามมากๆเป็นคลิปชวนชิมตอนคืนเนี่ยเดี๋ยวลงตอนคืนนะบ๊ายบายค่ะ ซอยสามสิบเก้านะ